ช่วงของกูรูโต๊ะกลมนะคะและวันนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือกลางปี ห้าเก้า แล้วนะคะเมื่อต้นปีตั้งแต่กุมภาพันธ์เราเคยจัดสรรพอร์ตการลงทุนไปแล้วและแน่นอนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่า factor และปัจจัยเข้ามาส่งผลต่อภาพรวมในการลงทุนยังไง วันนี้กลางปีทบทวนกันหน่อยนะคะว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปจากภาพที่มองเป็นต้นปียังไงนะคะแล้วจะมีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในการจัดสรรพอร์ตการลงทุนแล้วเลือกสินทรัพย์ในการลงทุนแล้วให้น้ำหนักในตัวไหน Market Timing จะต้องดูอะไรเป็นพิเศษนะคะวันนี้ดรออสตินเชิญใครมาคะ
ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวศินทร์สุขวัฒน์วิบูลย์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสหัวหน้าฝ่ายวางแผนการเงินลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณว
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ศินทร์ครับ
ค่ะคุณวสินทร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณครับครับ
ครับขออนุญาตคำถามแรกเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้อย่างที่คุณปาล์มบอกว่าตอนนี้เราอยู่กลางปีแล้วเมื่อตอนต้นปีเนี่ยคุณวศินทร์มาแนะนำให้เราในเรื่องของรูปแบบการจัดพอร์ตใน
ใช่
ครับ
กลางปีในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยคุณวศินทร์มีคำแนะนำยังไงบ้างครับผม
ค่ะ อืม
คือจริงๆต้องเรียนว่าตั้งแต่ต้นปีนะครับคือโดยบริการของภัทร
ฮะ
Edge ของเราเนี่ยเราจะแนะนำลูกค้าลงทุนโดยการทำ
ครับ
asset allocations อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะเรามองว่าการจับจังหวะตลาดเนี่ยเป็นอะไรที่ทำได้ค่อนข้างยาก
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับ
ผันผวนมากครับ
ใช่ครับรวมไปถึงการจัดพอร์ต asset allocation เนี่ยจะสร้างเสถียรภาพ
อืม
ไม่ว่าในช่วงตลาดขาขึ้นหรือขาลงนะ
ครับฮะ
ค่ะ
ครับ ก็วันวันนี้ก็เลยจะมา เล่าให้ฟังนะครับว่าภัทร Asset Allocation ของเราเนี่ยมีรูปแบบในการลงทุน
ครับ
ยังไงนะครับ
ครับ
หลักๆแล้วเนี่ยภัทร Asset Allocation ของเราเนี่ยก็จะมีรูปแบบ ห้า แบบนะครับ
ครับ
แบบแรกก็จะเป็นในส่วนของ Capital Preservation นะครับหรือว่าการปกป้องเงินลงทุนนะครับ
อืมเป็นการปกป้องเงินลงทุนครับ
อ่า
โดยที่แบบการลงทุนแบบนี้เนี่ยจะมีสัดส่วนในการลงทุนในหุ้น
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ในตราสารหนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
การลงทุนทางเลือก สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
ส่วนที่เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นเงินสด
อื
ซึ่งแบบการลงทุนแบบ
มค่อนข้าง safe อืม
ใช่ครับแบบการลงทุนแบบนี้จะสามารถเพิ่มสัดส่วนในการลงทุน
ครับ อืม
ในหุ้นได้ไม่เกิน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อื
อ๋อแคปไว้ด้วย
เพิ่มสัดส่วนใช่ครับ
ค่ะ
ม
เพิ่มสัดส่วนในการลงทุนในตราสารหนี้ได้ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอื
รวมไปถึง
ม
ในกองทุนทางเลือกเนี่ย
ไม่
max ก็คือสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อ
นะครับ ถัดมาจะเป็นแบบ
ืม
income หรือว่าที่เรียกว่ารายได้ประจำ
ได้เป็นประจำ
ค่ะ
ใช่ครับ
ไปครับ
แบบนี้เนี่ยจะมีสัดส่วนที่ลงทุนในหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ตราสารหนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
การลงทุนทางเลือก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
และที่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเงินสด
อืมครับ
นะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะลงทุนในหุ้นได้ ไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
ในตราสารหนี้ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
รวมถึงในหุ้นในการลงทุนทางเลือกเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแบบ income growth นะครับ หรือว่ารายได้และการเติบโต
อืม อันนี้ได้ทั้งสองอย่างในทั้งประจำด้วยและได้โอกาสในการเติบโตด้วย
ใช่ครับความเสี่ยงก็อาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึง
เพิ่มขึ้นค่ะ
นิดหนึ่งครับ
นะครับสัดส่วนในการลงทุนเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะลงทุนในหุ้น
อืมเยอะกว่าคราวที่แล้วเนอะจานที่
หุ้น โอ้
เยอะกว่าครับเยอะกว่า
แล้วที่เป็นยี่สิบห้า
ค่ะ
ใช่ครับตราสารหนี้
อืมครับผม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์การลงทุนทางเลือกนะครับ
อืม
แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ในเงินสด
อืม
ถัดมาก็จะเป็นแบบ growth นะครับ หรือว่าที่เรียกว่าการเติบโต
เน้นโตหน่อยละอืม
เน้นเติบโตนะครับ
ใช่
ครับ
สัดส่วนในหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
จากห้าสิบ
ค่ะ
ก็จะเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
นะครับ ตราสารหนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ลดลงครับ
การลงทุนทางเลือกจะเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนอีก สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นเงินสด
ครับ
นะครับ แบบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบบที่เรียกว่า เสี่ยงสูงที่สุด
อืม
สูงค่ะ
นะครับหรือว่า
aggressive เลย
aggressive growth model
อ่า
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แบบนี้เนี่ยจะมีสัดส่วนที่ลงทุนในหุ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื มครับ
ตราสารหนี้สิบสามเปอร์เซ็นต์
สูงมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับการลงทุนทางเลือก
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนที่เหลือ สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นเงินสด
อืมแบบนี้นี่ก็ต้องคนใจกล้ามาก
อ่า ใจ
ใช่ครับเพราะว่า
นะครับผม
รับความเสี่ยงได้
เพราะว่าแบบนี้เนี่ยสามารถเพิ่มสัดส่วนที่ลงทุนในหุ้นเนี่ยได้เป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลย
อืม โอ้โห
ใช่ครับ
ถ้าหุ้นดีๆเนี่ยไปได้เลยใช่
หุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกครับ
ไหมครับถ้าเห็น
ถ้าไม่ดีล่ะคะก็อืม
ก็เสียวหน่อยเลย
เสียหน่อยแต่ว่าเขารับความเสี่ยงได้นี่คือคนประเภทนี้นี่คือโมเดลในการจัดสรร
<laughs> ครับ ครับ
ใช่ครับ
พอร์ตการลงทุนของภัทรเลยแสดงว่า
อืม
ใช่ครับ
ห้าแบบห้า pie chart ที่โชว์อยู่นี้คือแบ่งไปตามความเสี่ยงที่รับได้อย่างนั้น
อืม
แบ่งไปตามความเสี่ยงที่เหมาะสมของลูกค้าแต่ละท่านที่รับได้
ครับ
นี่คือโมเดลในการจัดสรรพอร์ตการลงทุนของภัทรห้า pie chart ห้าความเสี่ยงที่จะรับได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือซ้ายที่สุดเนี่ยก็คือความเสี่ยงในช่วงเวลาที่เหมาะสมอาจจะรับความเสี่ยงได้น้อยที่สุดนะคะรองลงมารับความเสี่ยงได้น้อยตรงกลางเนี่ยรับความเสี่ยงได้ปานกลางไปจนถึงรับความเสี่ยงได้มากถึงมากที่สุด
ใช่ครับ มากที่สุด ก่อนที่จะ เริ่มไปพูดถึงการ rebalance portfolio ที่ที่
อ่าครับ
ใช่
ที่เคยนำเสนอไว้ในเทป
อ่า
ค่ะ
ที่แล้วนะครับ
ครับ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 
คือตอนนี้เนี่ยผ่านมา หก เดือนละ
ใช่
อืม
เราก็อาจจะต้องมีการรีวิวแล้วก็
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
rebalance portfolio เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้นะครับ
หน่อยนึง ค่ะ
ครับ
ครับ ตรงนี้เนี่ย มีผมผมได้ทำการยกตัวอย่างพอร์ตลูกค้าขึ้นมาพอร์ตหนึ่ง
อ่าครับ
นะครับ พอร์ตลูกค้าพอร์ตนี้เนี่ยโปรไฟล์ก็จะเป็นลูกค้าประเภท high risk รับความเสี่ยงได้สูง
รับความเสี่ยงได้สูงลำดับที่เท่าไหร่ใน
อืม
pie chart สไลด์ก่อนหน้านี้คะ
พอร์ตการลงทุนที่วางแผนร่วมกันไว้เนี่ยควรจะต้องลงทุนในแบบ
น่าจะ
growth นะครับ
growth อ่า
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย current port ของลูกค้าเนี่ย
อือฮึ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังอยู่ในตราสารหนี้
ครับ อืม
โอ้ตราสารหนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือน้ำหนักที่เดียว
ใช่ครับ น้ำหนักที่เดียวเลย
ที่เดียว
นะครับ
อืมซึ่งจริงๆก็ไม่ควรอยู่แล้วล่ะใช่ไหมครับ
จริงๆก็ไม่ควรเพราะว่าถ้าตามแผนแล้วก็การที่จะไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยมันต้องทำตามแผนนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เราก็เลยจะหยิบยกพอร์ตอันนี้ขึ้นมา rebalance นะครับ
อืม ใช่ ครับอืม
โดยที่ พอร์ตณปัจจุบัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
ควรที่จะไปลงทุนใน growth model นะครับ
อืม
ซึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยควรจะกระจายน้ำหนัก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปลงทุนในหุ้นไทย
หุ้นไทย
ครับ
แต่น้ำหนัก
สามสิบเจ็ด
tactical weighting เนี่ยเราให้เป็น underweight
อืมแสดงว่าอาจอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
คือคือจริงๆเอ่อเรา
ครับ
underweight ในหุ้นไทยเพราะว่าเรามองว่ามาตรการต่างๆของรัฐบาลนะครับ
ภาครัฐ
อืม
ที่พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืมอืม
อาจจะให้ผลบวกค่อนข้างจำกัด
ช้าอ
นะครับ
ืมครับ
เริ่มจำกัดแล้วนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าอุปสงค์จากภายนอกเนี่ยยังดูค่อนข้างอ่อนแอ
ครับ
ค่ะ
อ่าใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีปัญหาโครงสร้างใช่ครับเอ่อโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่อง
การส่งออกนี่ครับผม
ระดับหนี้ในภาคครัวเรือนที่ยังค่อนข้างสูง
อืมอืมอืมใช่นี่ครัวเรือนสูงว่างั้นแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แถวๆนั้นต่อจี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดี พี ครับผม
รวมไปถึงเอ่อปัญหาภัยแล้ง
ภัย
ครับ
แล้วก็ความเสี่ยงทางด้านการเมืองเองก็ก็ดีนะ
แล้ง ใช่
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นหุ้นไทย
ครับ
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้จะมีคำแนะนำลึกลงไปอีกไหมคะ หลายท่านอาจจะมีคำถามว่าแล้วควรจะเป็น
ครับ
sector ไหน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ดูใน
อืม
sector ที่ได้รับอานิสงส์ในเชิงบวก
คือจริงๆต้องเรียนว่าภัทรเอจของเราเนี่ยแนะนำลงทุนผ่านเอ่อกองทุนรวมเป็นหลักเราก็เลยอาจจะไม่ได้ลงลึกในราย sector หุ้น
กองทุนรวม เป็น sector ค่ะ
ครับ
ใช่ครับเอ่อถัดมาเนี่ยก็จะเป็นหุ้นต่างประเทศ
อืม หุ้นต่างประเทศกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอ่อ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็ใกล้ๆกับหุ้นในประเทศเนาะ
อืม
ใช่แต่ว่าน้ำหนักที่เรา
ครับ
ใช่
ให้เนี่ยเราให้เป็น overweight นะครับ
อ๋อคือมีโอกาสเชิงบวกมี upside ครับ
เพราะว่าจริงๆ ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆเราเรายังชื่นชอบเอ่อ
อ๋อ
อืม
ประเทศในกลุ่มที่พัฒนาแล้ว
อืม develop market
นะครับเอ่อไม่ใช่ develop market ไม่ว่าจะเป็นเอ่อญี่ปุ่นหรือยุโรปเนี่ยเรายังมองว่าเขายังน่าจะได้รับอานิสงส์ผลบวก
ครับ อืมยัง อืมยังมี
ค่ะ
จากนโยบายทางการเงินที่เอ่อทางธนาคารกลางเนี่ย
potential อืม ครับ
จะ
กำลังใช้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อในเรื่องดอกเบี้ยติดลบเองก็ดีนะครับหรือว่าเงินที่อัดฉีดเข้ามากระตุ้นเองก็ดีตรงนี้น่าจะทำให้เอ่อค่าเงินไม่ว่าจะเป็นเยนหรือยูโรเนี่ยอ่อนค่า
อื
นะครับซึ่งน่าจะส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ
ม อืม
รวมถึง valuation ของเอิ่มตลาดยุโรปเองเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ในหุ้นต่างประเทศซึ่งก็มีมุมมองเชิงบวกในการเติบโตหรือว่าใน
นะครับ ใช่ครับ
growth ของเอ่อญี่ปุ่นกับยูโร
ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
รวมถึงอเมริกา อเมริกาจริง ๆ แล้วเนี่ยน้ำหนักก็อาจจะไม่ได้ overweight นะครับ อาจจะเป็น
ค่ะ
อืม
neutral นะครับแต่
ค่ะ
อืม
ว่าจริง ๆ อเมริกาเองเนี่ยเศรษฐกิจระยะยาวเราเราก็มองว่ามีการฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงการบริโภคภายในก็ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเช่นกัน
ค่ะ
อืม
รวมถึงอัตราเอ่อตัวเลขการการว่างงาน
ครับก็
ที่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ต่ำมากครับผม
ตาม
ถือว่าต่ำเมื่อเทียบกับตอนวิกฤต
ต่ำ อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่
นะครับ
ต่ำกว่า long term ด้วยต่ำกว่าห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยครับผมก็
ถูกครับ
ค่ะ
ถูกครับ
ถือว่าเอ่อมีศักยภาพ
ถือว่าดูดูค่อนข้างโอ
มุมมองดี
ที่ดี
เค
ใช่ค่ะ
ครับผมครับผม
ครับ
อืม
ถัดมาก็จะเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ในตราสารหนี้
ตราสารหนี้ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับผมครับผม
พันธบัตร ต่างๆนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อสภาพคล่องที่มันยังล้น ระบบในในบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันบ่งบอกอะไรต้องบอกว่าอุปสงค์ที่ค่อนข้างต่
อืม
ค่ะ
ครับ
ำกับเออดอกเบี้ยนโยบายที่ยังอยู่ในระดับค่อนข้างสูงเนี่ย
อ่าใช่
ตรงนี้เนี่ยคือน้ำหนักเราก็เลยให้เป็น underweight นะครับ เพราะเรามองว่าอาจจะเป็นความกดดัน
อืม
อืม
ที่ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการลดอัตราดอกเบี้ยได้
อ่า
คือยังมี room ที่จะสามารถลดดอกเบี้ยได้
ยังมีรูม
ถูกครับถูกครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เนี่ยเอ่อถ้าเงินสัดส่วนที่ลงทุนอยู่ในเอิ่ม
ครับ
ตราสารหนี้เนี่ยเรามองว่าควรจะล็อก
อืม
ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ปี
ก็คือยิ่งถ้าลดดอกเบี้ยก็โอกาสในการที่จะได้ทำกำไรของพวกตราสารหนี้นี่ก็ยังจะมีมากขึ้นอยู่
ผลตอบแทน ใช่
ถูกครับ
อ่า
ครับผม
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นน้ำหนักยี่สิบสาม
อืม ยี่สิบ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ตราสารหนี้จากจากพอร์ตปัจจุบันนี้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตราสารหนี้นะคะ
ใช่ครับ
อืมครับ
นี่คือคำแนะนำตามแผนเพื่อไปสู่เป้าหมาย
ครับ
ครับ
ได้อ่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีถัดมาจะเป็นในส่วนของเอิ่มพวกกองทุนรวมอสังหา
สินทรัพย์ตัวอื่น
property fund นะครับและให้
ครับ อืม
น้ำหนักที่สิบเปอร์เซ็นต์
property fund
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ครับเพราะว่าเรามองว่า valuation ของเอ่อการลงทุนกลุ่มนี้เนี่ยยังค่อนข้างน่าสนใจเมื่อเทียบกับพันธบัตร
อืม
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่อัตราผลตอบแทนเอ่อของพันธบัตรเนี่ยต่ำ
ต่ำค่อนข้างต่ำใช่
เป็นประวัติประวัติการเลยนะ
ยิว
ใช่
ครับต้อง
ต่ำ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยการลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้ก็ก็ต้อง
ค่ะ
ระมัดระวังนิดนึง
อืม
ในแง่ที่ว่าถ้าเฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆ
ค่ะ
อืม
นะครับหรือว่าเงินเฟ้อกลับมาเร็วๆ
อืม
แล้วก็ราคาน้ำมันขึ้นมานะครับตรงนั้นเนี่ยอาจจะเอ่อเป็นผลทำให้ผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยมันมันขึ้นแรงได้
อืม อื
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะมีแรงเทขาย
ม ในใน
สินทรัพย์กลุ่มนี้
กลุ่มนี้อ๋อเขาก็เลยมีความเสี่ยงกลุ่มนี้แต่เราก็มีอ่าสินทรัพย์อื่นๆด้วยเพื่อมาเวทกัน
ค่ะ
ถูกครับเพื่อเพื่อกระจายพอร์ต
ครับผม กระจายพอร์ต
กระจาย
นะครับ
ครับผม
และถัดมาก็จะเป็น alternative investment ตรงนี้เราแนะนำเป็นเอ่อทองคำนะครับ
อืม ทองคำ
ต้องเรียนว่าทองคำเอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อกระจายพอร์ตการลงทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยง
อืม
นะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ย
เกิดเงินเฟ้อมาเกิดอะไรมาทองคำก็ยังสามารถประกันความเสี่ยงตรงนี้ได้
ซึ่งจริงถ้าดูตั้งแต่ต้นปีนะครับว่าเอ่อทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ทำผลตอบแทนได้ค่อนข้าง
ครับ ใช่
ใช
ดีนะ
ปีนี้ค่อนข้าง่ดี
ประมาณ
ถือว่า
ใช่ใช่
สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอเค ค่ะ
ถือว่าสูงเลยครับอืมอืม
นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ
คือเป็นความไม่แน่นอนในเรื่องของดอกเบี้ยในเรื่องของเฟดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมตั้งแต่
ครับ
ถูกครับ
ต้นปีที่เกิดขึ้นนี่ก็เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็ทำงานของเขาอยู่
ใช่
ใช่ครับ
สำหรับทองคำ
และที่เหลืออีก สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือทิ้งไว้ในเงินสด
ในเงินสดก็เผื่อไว้นะครับ
ใช่ครับ
เผื่อมีสภาพคล่อง
แล้วก็มีความลิควิดด้วยใช่
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อการ rebalance portfolio นะครับเพื่อไปถึงเป้าหมายจากที่เอิ่มไว้ในตราสารหนี้
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราควรที่จะกลับมาทำตามแผนที่เราวางเอาไว้
อืม อืม
Research ที่ เค เค พี ติดตามค้นคว้ามา ยังคงมีปัจจัยเสี่ยงในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะที่เข้ามาส่งผลต่อ
ครับ
sentiment ในการลงทุนที่ต้องจับตามองคืออะไรบ้างคะ
คือจริงๆ ปัจจัยเสี่ยงก็ยังเป็นปัจจัยเดิมๆนะครับที่เอิ่มทำให้ตลาดมีความผันผวนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอิ่มปัจจัยเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินนโยบายการเงินการคลังนะครับของประเทศต่างๆเอง
ครับ ครับ อ่าใช่
รวมไปถึงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องจีน
ครับ
นะครับเอ่อและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าราคาน้ำมันนะครับซึ่งตอนต้นปีเนี่ยจะอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมา
ตอนนี้เนี่ย
ค่อยๆ
ขึ้นมา
เรื่อยๆครับ
ขึ้น
เรื่อยๆนะครับก็ก็ยังมองว่าอาจจะมีความผันผวนจากส่วนนี้ได้อยู่นะครับ
อืม อืม ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆที่ไปกระทบต่อเรื่องของราคาน้ำมันอะไรต่อไม่อะไรรวมไปถึงประเด็นอาจจะมีอีเวนต์ด้วยใช่ไหมฮะก็คือตอนอันนี้อาจจะเป็นปลายปีเลยการเลือกตั้งของ
ถูกครับ ใช่ครับ การเลือกตั้งสหรัฐ
การเลือกตั้งสหรัฐ
สหรัฐซึ่ง
นะครับผลจะเป็นยังไงอะไร
คุณยัง ใช่
อ่าผลจะเป็นยังไง
จะเกิดขึ้นหลังจาก
ข่าวนี้ ค่อนข้างรุนแรงมากใช่ไหมฮะทั้งคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ค่อนข้างแรงทางฮิลลารีคลินตันเองก็ก็ตอบโต้กันเผ็ดมันทีเดียว
ใช่ครับ ครับ
ดูเดือดเผ็ด
ครับ
ถูกครับ
มันนะ
ผมครับ
ถูกครับ
คะแสดงว่าการดำเนินนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางหลักๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาของ
อืม ครับ
บี โอ เจ ญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรป
ใช่ญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรป
อันนี้เข้ามามีผลแล้วก็มีบทบาท ต่อตลาดเงินตลาดทุนคือมองแบบนี้เลยใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับผม
ถูกครับ
ถามทั้งสองท่านได้เลยในฐานะที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ท่านหนึ่งนะคุณผู้ชมคะแล้วก็เป็นนักวางแผนทางการเงินอีกท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ
ครับก็ก็ถือว่าอ่าอันนี้ก็เรียนเสริมมานะครับ
ใช่
ครับ
ว่าว่าค่อนข้างน่าค่อนอาจจะต้องจับตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งของญี่ปุ่นในต่อไปซึ่งทิศทางก็ก็ค่อนข้างยังค่อนข้างซึมเซานะครับผมแล้วก็แต่ว่าค่าเงินเยนที่พอเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาค่าเงินเยนก็
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็แข็งค่าขึ้น
แข็งขึ้นต่อเนื่อง
อืม
มาประมาณร้อยหก
ใช่
โอ
อยู่ที่ประมาณ
ใช่ครับผมก็ถือว่าแข็งค่อนข้างมากนะ
้ ค่ะ
ถูกครับ
ครับและแข็งต่อเนื่องนี่ก็ทำให้ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะต้องมีการอัดฉีดมากขึ้น
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วอัดฉีดมากขึ้นก็อาจจะเป็นผลบวกอย่างที่คุณวศินทร์ว่าอาจจะทำให้เยนอาจจะอ่อนลงระยะต่อไปแล้วก็เป็นผลบวกต่อการลงทุนในญี่ปุ่น
ตลาดหุ้นญี่ปุ่น
ค่ะนี้ถ้าประมองกลับเข้ามาที่ตลาดเกิดใหม่และแน่นอนในตลาดหุ้นไทยเองเป็นความเสี่ยงของเราไหมคะว่าเงินทุนเคลื่อนย้ายจะเคลื่อนออกไปจากตลาด
ใช่ ครับ
emerging market หรือตลาดไทยไปสู่ตลาดที่เศรษฐกิจเขาฟื้นตัวแล้ว
อืม อันอันนี้ที่ที่ผมมองนะครับก็คือเหมือนกับที่คุณวศินทร์มองว่ามันขึ้นอยู่กับนโยบายการเงิน
ค่ะ
ใช่ครับ
ของประเทศใหญ่
ก็ต้องดูนโยบายการเงิน
ใช่ถ้าเผื่ออเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่แน่นอนว่าเงินก็คงไหล
ขึ้นดอกเบี้ย ค่ะ
ไหล
ออกใช่
ไหลออก
กลับไปใช่ไหมครับ
ครับ ไหลกลับไป
นั่นคือความเสี่ยงแล้ว
ใช่
ถูกครับ
ก็เลยต้องหันกลับมามองนะคะว่าในภาวะความเสี่ยงและสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปภาพที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปแต่ยังอยู่บนหลักการเดิมในพอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางการเงิน
ครับ
ครับ
ราคาโภคภัณฑ์ต่างๆรวมถึงเศรษฐกิจของจีนด้วยแต่ว่าจะมีเครื่องมือทางการเงินหรือว่ามีบริการทางการเงินที่จะเข้ามาช่วยวางแผนทางการเงินแล้วช่วยจัดสรรพอร์ตการลงทุนยังไงนั่นก็คือ
ครับ ครับ
ภัทร Edge นั่นเองนะคะซึ่งมองว่าตอนนี้ประโยชน์ของ
ใช่ครับ
ภัทร Edge ก็คือสามารถเข้ามาบริหารจัดการในส่วนนี้ตอบโจทย์นักลงทุนได้
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงตลาดที่มีความผันผวนยิ่งเยอะนะ
ค่ะ
อืม
ครับ การทำ asset allocation เนี่ยอย่างที่เรียนนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
มันจะช่วยสร้างเสถียรภาพ
อืม
ของพอร์ตนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในช่วงขาขึ้น
ทำให้กลมกล่อมขึ้น
หรือขาหรือ
อ่ากลมกล่อม
ครับ
ขาลง
ครับผม
นะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยของเรา
อืม อื
นะครับ
มขาขึ้นเนี่ยหุ้นอ่าทั้งหุ้นต่างประเทศหุ้นในประเทศที่ที่คุณวศินทร์ให้เวทประมาณยี่สิบกว่าก็จะช่วยทำให้ผลตอบแทนมากขึ้น
ใช่ครับ ถูกครับ
พอขาลงเรื่องของผลตอบแทนพันธบัตรก็อาจจะช่วยด้านนั้น
ใช่แล้วค่ะเข้าใจว่า
ใช่ครับ
ภัทร Edge นอกเหนือจากการเข้าไปออนไลน์เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันแล้วด้วย
มีแอปพลิเคชันเป็นตัวช่วยในการจัดพอร์ตเบื้องต้น
โอ้
ครับ
อืม
ถ้าเข้าจากมือถือหรือแท็บเล็ตได้เลย
อ่าใช่ครับ
เหรอคะโอ้เรื่องนี้น่าสนใจแต่ว่าอาจจะต้องเห็นภาพกันสักเล็กน้อยนะคะว่าแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้จะเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกของเราได้ยังไงนะคะในสภาวะการต่างๆแล้วช่วยจัดสรรพอร์ตการลงทุนยังไงช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะยังอยู่กับคุณวศินทร์นะคะมาติดตามดูกันนะคะว่าแอปพลิเคชันของ
ใช่ครับ ครับ
ภัทร Edge นะคะสร้างประโยชน์ให้กับเรายังไงได้บ้างค่ะ